สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้หมอเน็ตจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีความงามล่าสุด ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในแวดวงการดูแลผิว นั่นคือ Morpheus8 ครับ เราจะมาดูกันว่า Morpheus8 คืออะไร และมีความโดดเด่นอย่างไร ทำไมคนถึงให้ความสนใจกันมากขึ้น ต้องยอมรับเลยนะครับว่าในช่วงหลายปีหลังมานี้เนี่ยเทรนด์การดูแลตัวเองกำลังมาแรงมาก คนหันมาใส่ใจดูแลผิวพรรณกันมากขึ้น โดยเฉพาะการดูแลผิวแบบองค์รวม เพื่อให้ใบหน้าดูอ่อนกว่าวัยอยู่เสมอ ด้วยความต้องการที่เพิ่มขึ้นนี้เองครับ เลยทำให้เทคโนโลยีความงามพัฒนาไปไกลมาก มีนวัตกรรมใหม่ๆ ออกมาตอบโจทย์กันตลอดเวลา และนวัตกรรมที่หมอจะมาเจาะลึกในวันนี้ก็คือ Morpheus8 นี่แหละครับ เทคโนโลยีนี้เป็นการผสานพลังของคลื่นวิทยุ RF เข้ากับเข็มเคลือบทองคำขนาดเล็ก หรือที่เรียกว่า Microneedling เพื่อช่วยฟื้นฟูผิวจากภายในสู่ภายนอก ให้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกับการผ่าตัด แต่ไม่ต้องเจ็บตัว และที่สำคัญคือไม่ต้องพักฟื้นนานครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้ว Morpheus8 ดีไหม ต่างจากเครื่องยกกระชับอื่น ๆ ที่มีในท้องตลาดอย่าง Ulthera HIFU หรือ Thermage อย่างไร และมันเหมาะกับใครกันแน่ วันนี้หมอจะมาให้ข้อมูลอย่างละเอียดเลยครับ เพื่อให้คุณผู้ฟังสามารถตัดสินใจเลือกวิธีที่เหมาะสม และตรงกับความต้องการของตัวเองได้มากที่สุด เรามาเริ่มทำความรู้จักกันก่อนเลยนะครับว่า Morpheus8 คืออะไรกันแน่ Morpheus8 หรือบางทีเราอาจจะได้ยินชื่อเต็มๆว่า Morpheus8 RF Microneedling มันคือเครื่องยกกระชับใบหน้าที่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยครับ ที่ผสมผสาน 2 เทคโนโลยีสุดล้ำเข้าไว้ด้วยกัน อย่างแรกเลยคือคลื่นวิทยุหรือ RF ที่ย่อมาจาก Radio Frequency ครับ ตัวนี้จะเป็นพลังงานความร้อนจากคลื่นวิทยุชนิดขั้วเดียว หรือ Monopolar RF ซึ่งข้อดีของมันคือสามารถส่งพลังงานลงไปได้ลึกถึงใต้ชั้นผิว เพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน โดยที่ไม่ทำให้ผิวหนังชั้นบนของเราเสียหายหรือเกิดการไหม้เลยครับ เพราะพลังงานจะถูกส่งลงไปลึกเฉพาะในชั้นผิวที่เราต้องการจะยกกระชับเท่านั้นเอง เทคโนโลยีที่ 2 ที่มารวมพลังกันก็คือ Microneedling หรือ Microneedling ครับ หลักการของมันก็คือการใช้เข็มที่มีขนาดเล็กมากๆจำนวนหลาย ๆ เล่ม เจาะลงไปในผิวหนังของเรา กระบวนการนี้จะทำให้เกิดบาดแผลขนาดเล็ก ๆ ในชั้นผิว ซึ่งเป็นการหลอกร่างกายให้เข้าใจว่าเกิดการบาดเจ็บ และต้องรีบซ่อมแซมตัวเองครับ ร่างกายก็จะกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินขึ้นมาใหม่ในบริเวณนั้น พอ2เทคโนโลยีนี้ทำงานร่วมกัน ผลลัพธ์ที่ได้คือสุดยอดมากครับ มันเลยทำให้ Morpheus8 สามารถช่วยลดปัญหาผิวได้ทั้งบนใบหน้าและลำตัวเลย การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผิวจากภายใน จะทำให้ผิวของเราเต่งตึงขึ้น เรียบเนียนขึ้น และกระชับขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แถมยังช่วยลดไขมันสะสมไปพร้อมๆกันด้วยทำให้หน้าดูเรียวกรอบ หน้าคมชัดขึ้น ซึ่งถ้าทำต่อเนื่องสัก 2-3 ครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้สามารถอยู่ได้นานเป็นปีเลยนะครับ แล้วกระบวนการทำงานของมันเป็นยังไง เรามาลงลึกกันอีกนิดนะครับ Morpheus8 จะทำงานโดยใช้หัวทิปพิเศษครับ ที่เป็นเข็มเคลือบทองคำที่เรียกว่า Golden Micropin ซึ่งจะมีขนาดเล็กมากๆสำหรับใบหน้า จะมีเข็มอยู่ 24 เข็ม ส่วนลำตัวจะมี 40 เข็มครับ เข็มพวกนี้จะเจาะลงไปใต้ชั้นผิวของเรา เพื่อส่งพลังงานคลื่นวิทยุ Fractional RF ลงไป กระตุ้นการผลิตคอลลาเจนโดยตรงเลยครับ ตัวเข็มเนี่ยแหละครับที่ทำหน้าที่เป็นตัวนำพลังงานลงไปสู่ชั้นผิวลึกๆ ซึ่งแพทย์สามารถปรับระดับความลึกได้ตั้งแต่ 0.5 2 3 และ 4 มิลลิเมตรสำหรับผิวหน้า และปรับได้ลึกสูงสุดถึง 7 มิลลิเมตรสำหรับผิวกายเลยทีเดียวครับ ความเจ๋งคือมันสามารถส่งพลังงานลงไปได้ลึกถึงชั้นผิว SMAS หรือชื่อเต็มๆก็คือ Superficial Muscular Aponeurotic System ซึ่งเป็นชั้นผิวหนังเดียวกันกับที่ศัลยแพทย์ทำการผ่าตัดดึงหน้านั่นเองครับ ผลที่ได้ก็คือ ผิวที่เคยเสื่อมสภาพตามวัยหย่อนคล้อย ก็จะกลับมากระชับดูอ่อนเยาว์และมีสุขภาพดีขึ้นจากภายในสู่ภายนอกเลยครับ Morpheus8 เนี่ยเขามีหัวทิปให้เลือกใช้ถึง 2 แบบนะครับ ซึ่งแต่ละหัวก็ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาผิวในบริเวณที่แตกต่างกันไป อย่างแรกคือหัวทิปสำหรับใบหน้าครับ ตัวนี้จะเป็นหัวทิปขนาดเล็กประกอบด้วยเข็มขนาดเล็กจำนวน 24 เข็ม เหมาะมากๆสำหรับการรักษาผิวหน้าที่ต้องการความละเอียดอ่อน ต้องการการยกกระชับ กระตุ้นคอลลาเจน และลดริ้วรอยต่างๆ ส่วนอีกหัวก็คือหัวทิปสำหรับลำตัวครับ หัวนี้จะมีขนาดใหญ่กว่า มาพร้อมกับเข็มถึง 40 เข็มเลยทีเดียว และยังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า 3D Smart Frame และ Burst ด้วย ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อรักษาบริเวณลำตัวที่มีพื้นที่กว้างๆ เช่นหน้าท้อง ต้นแขน และต้นขาที่ต้องการการฟื้นฟูและยกกระชับเป็นพิเศษครับ มาถึงคำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้แล้วครับว่า Morpheus8 ช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง บอกเลยว่าครอบคลุมมากๆครับ อย่างแรกเลยคือช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวลึก ทำให้ผิวหน้าที่เคยเหี่ยวย่นกลับมาตึงกระชับ ใบหน้าโดยรวมจะดูอ่อนเยาว์ลงครับ 2 คือช่วยลดปริมาณไขมันใต้คาง หรือที่เรียกว่าเหนียงได้ดีมาก ทำให้เส้นกรามชัดขึ้น กรอบหน้าคมขึ้น หน้าดูมีมิติมากขึ้นครับ 3 คือช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆ บนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยลึกอย่างร่องแก้ม หรือรอยตื้นๆบริเวณรอบดวงตาก็ช่วยได้ครับ 4 คือสำหรับคนที่มีปัญหารอยแผลเป็นจากสิวหรือหลุมสิว ตัวนี้ก็สามารถช่วยทำให้หลุมสิวตื้นขึ้นได้ด้วยครับ 5 คือช่วยปรับสภาพผิวให้เรียบเนียน ลดความหยาบกร้านและความไม่สม่ำเสมอของสีผิวได้ดีมาก 6 คือช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ผิวดูละเอียดและสุขภาพดีมากขึ้น และสุดท้ายสำหรับปัญหาผิวกาย ก็ยังช่วยลดรอยแตกลาย ลดเซลลูไลท์ โดยเฉพาะในบริเวณหน้าท้องหรือแขนได้อีกด้วยครับ ด้วยความสามารถที่หลากหลายขนาดนี้ Morpheus8 เลยสามารถใช้ได้กับหลายตำแหน่งบนร่างกายเลยครับ ทั้งใบหน้าและลำตัว โดยเฉพาะบริเวณที่มีปัญหาผิวหย่อนคล้อย ริ้วรอย หรือปัญหาผิวต่างๆ ที่หมอได้พูดไป สำหรับใบหน้าก็สามารถทำได้ทั่วเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการยกกระชับผิวหน้า ลดริ้วรอยและร่องลึกต่างๆ เช่นบริเวณหน้าผาก แก้ม ร่องแก้มรอบปาก และบริเวณรอบดวงตาที่บอบบางก็ทำได้ครับ ส่วนลำคอก็ช่วยกระชับผิวที่เริ่มหย่อนคล้อยให้เรียบเนียนขึ้นได้ บริเวณกรอบหน้าก็จะช่วยให้คมชัดขึ้น ปรับรูปหน้าให้ได้สัดส่วนมากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถทำบริเวณหน้าอก เพื่อฟื้นฟูผิวและลดริ้วรอยระหว่างอกได้ด้วย สำหรับคุณแม่หลังคลอดหรือคนที่เคยน้ำหนักลดเร็วๆ แล้วมีปัญหาหน้าท้องหย่อนคล้อย หรือมีรอยแตกลาย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากครับ หรือจะเป็นบริเวณต้นแขนและต้นขาที่มักจะหย่อนคล้อยง่ายก็ช่วยได้เช่นกัน แม้กระทั่งหลังมือที่เริ่มมีริ้วรอย หรือเหี่ยวย่นตามวัย ก็สามารถฟื้นฟูให้กลับมาดูดีขึ้นได้ครับ เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดูแลได้ตั้งแต่ใบหน้าจรดปลายเท้าเลยทีเดียวครับ เรามาเจาะลึกกันต่อเลยนะครับว่ากระบวนการทำงานของเจ้าเครื่อง Morpheus8 เนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ทำไมถึงได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งขนาดนั้น หลักการทำงานของมันนะครับฉลาดมากๆเลยครับ คือเป็นการผสมผสาน 2 สุดยอดเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันครับ อย่างแรกเลยก็คือคลื่นวิทยุ หรือที่เราเรียกกันว่า RF ซึ่งย่อมาจาก Radio Frequency ครับ ตัวนี้จะเป็นพลังงานความร้อนจากคลื่นวิทยุแบบขั้วเดียว หรือ Monopolar RF ที่มีหน้าที่หลักในการเข้าไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิวหนังของเราครับ ข้อดีของพลังงานตัวนี้คือ มันจะไม่ทำลายผิวหนังชั้นบนของเราเลย ไม่ต้องกลัวผิวไหม้เลยนะครับ เพราะว่าพลังงานจะถูกส่งลงไปลึกเฉพาะในชั้นผิวที่เราต้องการจะยกกระชับเท่านั้นเอง ทีนี้เทคโนโลยีที่ 2 ที่เข้ามาผสมผสานก็คือ Micro Needling หรือ Micro Needling ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า Micro คือเล็กมากๆ Needling ก็คือเข็ม กระบวนการนี้คือการใช้เข็มที่มีขนาดเล็กมากๆจำนวนหลาย ๆ เล่ม เจาะลงไปในผิวหนังของเราครับ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการสร้างบาดแผลขนาดเล็กมาก ๆ ในชั้นผิว เพื่อหลอกให้ร่างกายของเราคิดว่าต้องซ่อมแซมตัวเองครับ พอร่างกายเข้าสู่โหมดซ่อมแซม มันก็จะผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินขึ้นมาใหม่ในบริเวณนั้น ผลลัพธ์ก็คือผิวของเราจะได้รับการฟื้นฟูจากภายในเลยครับ พอ2เทคโนโลยีนี้ทำงานร่วมกัน ทั้งคลื่นวิทยุ RF และ Microneedling ก็เลยทำให้ Morpheus8 สามารถจัดการกับปัญหาผิวได้ทั้งบนใบหน้าและลำตัวเลยครับ ผลลัพธ์ที่ได้หลังจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผิวก็คือผิวที่เต่งตึงขึ้น เรียบเนียนขึ้น กระชับขึ้น แถมยังช่วยลดไขมันสะสมไปพร้อมๆกันด้วย ทำให้หน้าดูเรียวกรอบ หน้าก็ชัดขึ้นครับ หัวใจสำคัญของกระบวนการนี้อยู่ที่หัวทิปของเครื่องครับ ซึ่งเป็นหัวทิปที่มีเข็มเคลือบทองคำชนิดพิเศษเลยนะครับ เรียกว่า Golden Micropins หรือ Golden Micropins เข็มพวกนี้แหละครับที่จะทำหน้าที่เป็นตัวนำพลังงานคลื่นวิทยุ Fractional RF ลงสู่ชั้นผิวของเราครับ โดยความเจ๋งของมันคือ แพทย์สามารถปรับระดับความลึกของการส่งพลังงานได้ละเอียดมากๆครับสำหรับผิวหน้าเนี่ยสามารถปรับความลึกได้ตั้งแต่ 0.5 2 3 และ 4 มิลลิเมตรเลยนะครับ ซึ่งความลึกระดับนี้เนี่ยมันลงไปถึงชั้นผิวที่เรียกว่า SMAS หรือ SMAS ครับ ชั้นนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันคือชั้นพังผืดที่รองรับเนื้อเยื่อของผิวหนัง และไขมันบนใบหน้า เป็นชั้นเดียวกับที่ศัลยแพทย์ทำการผ่าตัดดึงหน้าเลยครับ การที่พลังงานลงไปถึงชั้นนี้ได้โดยไม่ต้องผ่าตัด จึงส่งผลให้ผิวที่เสื่อมสภาพตามวัยของเรา กลับมากระชับ ดูอ่อนเยาว์และมีสุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า Morpheus8 ดูแลได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย เพราะฉะนั้นหัวทิปของเขาก็จะถูกออกแบบมาให้แตกต่างกันไปตามบริเวณที่ใช้งานครับ หลักๆเลยจะมีอยู่ 2 หัวนะครับ หัวทิปแรกคือสำหรับใบหน้าครับ หัวนี้จะมีขนาดเล็กหน่อย ประกอบด้วยเข็มเคลือบทองคำขนาดเล็กจำนวน 24 เข็มครับ เหมาะมากๆสำหรับการรักษาผิวหน้าที่ต้องการความละเอียดอ่อน ต้องการยกกระชับ กระตุ้นคอลลาเจน และลดริ้วรอยในบริเวณเล็กๆ เช่น รอบดวงตาหรือร่องแก้มครับ ส่วนหัวทิปแบบที่2นะครับจะเป็นหัวสำหรับลำตัวครับ หัวนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ และมีจำนวนเข็มมากขึ้นถึง 40 เข็มเลยทีเดียว เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่กว้างๆได้ดีขึ้นครับ เช่น บริเวณหน้าท้อง ต้นแขน หรือต้นขา ที่ต้องการการฟื้นฟูและยกกระชับในพื้นที่ที่ใหญ่กว่าใบหน้า นอกจากนี้หัวสำหรับลำตัวยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีพิเศษที่เรียกว่า 3D Smart Frame และเทคโนโลยี Burst ด้วยนะครับ ซึ่งออกแบบมาเพื่อจัดการกับปัญหาผิวบริเวณลำตัวโดยเฉพาะเลยครับ การที่มีหัวทิปแยกกันแบบนี้ทำให้การรักษามีความจำเพาะเจาะจง และตอบโจทย์ปัญหาผิวในแต่ละส่วนของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยครับ นี่แหละครับคือเบื้องหลังการทำงานที่ทำให้ Morpheus8 เป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจมากๆ ในวงการความงามยุคนี้เลยครับสำหรับผู้ที่กำลังสงสัยว่า Morpheus8 จะช่วยแก้ปัญหาผิวของคุณได้อย่างไรบ้างในตอนนี้ หมอจะมาอธิบายอย่างละเอียดเลยครับว่าคุณสมบัติเด่นๆของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยที่เป็นหัวใจสำคัญของการทำงานก็คือ Morpheus8 จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวลึกครับ พอผิวเรามีคอลลาเจนใหม่ๆเพิ่มขึ้น ผิวหน้าที่เคยเหี่ยวย่นหย่อนคล้อยก็จะกลับมาตึงกระชับ ใบหน้าโดยรวมก็จะดูอ่อนเยาว์ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เรื่องต่อมาที่หลายคนน่าจะสนใจมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาคางสองชั้น หรือที่เราเรียกกันว่าเหนียงนะครับ Morpheus8 สามารถช่วยลดปริมาณไขมันใต้คางได้ด้วยครับ พอไขมันตรงนั้นลดลง เหนียงก็จะยุบลงทำให้เส้นกรามชัดขึ้น กรอบหน้าก็จะดูคมขึ้น ปรับรูปหน้าให้ดูเรียวได้สัดส่วนมากขึ้นนั่นเองครับ นอกจากเรื่องยกกระชับแล้วเรื่องริ้วรอยต่างๆ บนใบหน้าก็จัดการได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยลึกอย่างร่องแก้ม หรือริ้วรอยตื้นๆทั่วไป Morpheus8 ก็สามารถช่วยลดเลือนให้จางลงได้ครับทำให้ผิวดูเรียบเนียนขึ้น และสำหรับใครที่เป็นสิวมานานแล้วทิ้งร่องรอยอารยธรรมไว้บนใบหน้า โดยเฉพาะรอยแผลเป็นจากสิวที่เป็นหลุมลึกๆนะครับ การทำงานของเครื่องนี้จะเข้าไปกระตุ้นให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง สร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาทำให้หลุมสิวค่อยๆตื้นขึ้นได้ครับ ผิวก็จะกลับมาเรียบเนียนขึ้นอีกครั้ง นอกจากนี้ยังช่วยปรับสภาพผิวโดยรวมด้วยครับ คนที่มีปัญหาผิวหยาบกร้าน ผิวไม่สม่ำเสมอ การทำ Morpheus8 ก็จะช่วยให้ผิวดูเนียนละเอียดขึ้น ลดความหยาบกร้านลงได้ และพอผิวเราถูกกระตุ้นให้สร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ สิ่งที่ตามมาก็คือรูขุมขนของเราจะกระชับขึ้นด้วยครับ พอรูขุมขนเล็กลง ผิวก็จะดูเรียบเนียนและดูสุขภาพดีมากขึ้นไปอีกครับ และสุดท้ายสำหรับคุณแม่หลังคลอด หรือใครก็ตามที่มีปัญหารอยแตกลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าท้องหรือแขน Morpheus8 ก็สามารถช่วยลดรอยแตกลายและเซลลูไลท์ได้ด้วยครับ ทีนี้พอเราทราบกันแล้วว่า Morpheus8 ช่วยแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราสามารถทำที่ตำแหน่งไหนของร่างกายได้บ้างล่ะครับ ต้องบอกเลยว่าครอบคลุมมากๆครับ เพราะสามารถใช้ได้กับหลายตำแหน่งบนร่างกายเลย ทั้งใบหน้าและลำตัว โดยเฉพาะบริเวณที่มีปัญหาผิวหย่อนคล้อย หรือริ้วรอยต่างๆ เริ่มกันที่บริเวณที่นิยมที่สุดก็คือใบหน้าครับ สามารถทำได้ทั่วทั้งใบหน้าเลย เพื่อยกกระชับผิว ลดเลือนริ้วรอยและร่องลึกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก แก้ม ร่องแก้ม รอบปาก หรือแม้กระทั่งบริเวณที่บอบบางอย่างรอบดวงตาก็สามารถทำได้ครับ ถัดจากใบหน้าลงมาก็คือลำคอครับ ซึ่งเป็นอีกบริเวณหนึ่งที่ฟ้องอายุได้ง่ายมากๆ ผิวคอที่เริ่มหย่อนคล้อย มีรอยพับ การทำ Morpheus8 ก็จะช่วยกระชับผิวให้กลับมาเต่งตึง และดูเรียบเนียนขึ้นได้ครับ บริเวณกรอบหน้าก็เป็นอีกจุดที่คนนิยมทำกันมากครับ เพื่อช่วยให้กรอบหน้าดูชัดเจนขึ้น ปรับรูปหน้าโดยรวมให้กระชับได้รูปมากขึ้น ขยับลงมาที่ลำตัวกันบ้างนะครับ บริเวณหน้าอกก็สามารถทำได้ครับ ช่วยฟื้นฟูผิวและความกระชับของผิวบริเวณหน้าอก และยังช่วยลดริ้วรอยระหว่างหน้าอกได้ด้วยครับสำหรับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่มีปัญหาผิวหน้าท้องหย่อนคล้อย หรือมีรอยแตกลายจากการตั้งครรภ์หรือน้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงไป Morpheus8 ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากในการช่วยกระชับผิวหน้าท้องให้หย่อนคล้อย และลดรอยแตกลายเหล่านั้นครับ เช่นเดียวกันกับบริเวณต้นแขนและต้นขาครับที่มักจะเจอปัญหาความหย่อนคล้อยของผิวได้ง่าย การทำ Morpheus8 ก็จะเข้าไปช่วยลดความหย่อนคล้อย และปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนขึ้นได้ครับ และสุดท้ายที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงก็คือหลังมือครับ หลังมือเป็นอีกส่วนที่แสดงความเสื่อมสภาพตามวัยได้ชัดเจน การทำ Morpheus8 จะช่วยฟื้นฟูผิวหลังมือที่เริ่มมีริ้วรอยหรือหย่อนคล้อย ให้กลับมาดูดีขึ้นได้ครับ จะเห็นได้ว่า Morpheus8 สามารถดูแลเราได้ตั้งแต่ใบหน้าจรดลำตัวเลยนะครับ เรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่ครอบคลุมและตอบโจทย์ปัญหาผิวได้หลากหลายมากจริงๆ เรื่องต่อมานะครับที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดเลยก็คือ แล้วเจ้า Morpheus8 เนี่ยมันแตกต่างจากเครื่องยกกระชับตัวอื่นๆ ที่เราคุ้นหูกันในท้องตลาดยังไงบ้าง วันนี้หมอจะมาเปรียบเทียบให้ฟังกันแบบชัดๆ ไปเลยครับ เพราะนอกจาก Morpheus8 แล้วก็ยังมีเครื่องยกกระชับผิวอีกหลายยี่ห้อ ที่ได้รับความนิยมในคลินิกเสริมความงาม ไม่ว่าจะเป็น Ulthera HIFU Ultraformer 3 HIFU Ultraformer MPT แล้วก็ Thermage ซึ่งแต่ละเครื่องก็มีจุดเด่น มีเทคนิค แล้วก็กลไกการทำงานที่แตกต่างกันออกไปครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ คือ Ulthera ครับสำหรับ Ulthera หรือ Ulthera SPT เนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีคลื่นอัลตราซาวด์ครับ ส่งพลังงานเข้าไปในชั้นผิวลึก เพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน จุดเด่นของเขาเลยคือเรื่องของความแม่นยำที่สูงมาก เพราะว่ามีหน้าจอแสดงผลที่ช่วยให้แพทย์สามารถมองเห็นปัญหาบนใบหน้าได้ทุกชั้นผิวแบบเรียลไทม์เลยทำให้สามารถแก้ไขปัญหาผิวหน้าที่หย่อนคล้อย ลดริ้วรอยได้โดยที่ไม่มีการใช้เข็มเหมือนกับ Morpheus8 แต่ก็ยังให้ผลในการยกกระชับผิวที่ดีมากๆครับ ต่อมาในกลุ่มที่ใช้คลื่นอัลตราซาวด์เหมือนกันก็คือ HIFU ครับ เริ่มจาก HIFU Ultraformer 3 ตัวนี้ก็จะใช้คลื่นอัลตราซาวด์ยิงเข้าไปที่ชั้นใต้ผิวหนัง เพื่อให้เกิดความร้อนเหมือนกันครับ ถือว่าเป็นเครื่องรุ่นที่ดีที่สุดรองลงมาจาก Ulthera เลย ความสามารถของเขาก็คือ สามารถส่งพลังงานลงได้ลึกถึงชั้น SMAS ซึ่งเป็นชั้นเดียวกับที่ใช้ในการผ่าตัดศัลยกรรมดึงหน้าเลยนะครับ ในขณะที่ทำพลังงานก็จะคงที่สม่ำเสมอ ไม่ส่งผลกระทบต่อผิวชั้นบน มีความปลอดภัยสูงมาก หลังทำก็ไม่มีแผล สามารถใช้หน้าได้ตามปกติเลย ไม่ต้องพักฟื้นครับ แล้วก็มีรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาอีกครับ นั่นก็คือ HIFU Ultraformer MPT ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่พัฒนาต่อจาก Ultraformer 3 ครับ เขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Multi Pulse Technology หรือ MPT ซึ่งช่วยให้พลังงานถูกส่งเข้าสู่ผิวได้สม่ำเสมอ แล้วก็รวดเร็วขึ้นไปอีก แถมยังมีการเพิ่มออปชันอื่นๆ เสริมเข้ามาด้วย ทั้งเทคนิคการยิงใหม่ๆ หัวยิงแบบใหม่ แล้วก็ระดับพลังงานที่ครอบคลุมทั้งการยกกระชับสลายไขมัน แล้วก็บำรุงผิวได้พร้อมกันในเครื่องเดียวเลยครับ ทีนี้มาดูอีกกลุ่มเทคโนโลยีหนึ่งบ้างครับ นั่นก็คือเครื่องที่ใช้คลื่นวิทยุหรือ RF คล้ายๆกับ Morpheus8 แต่ไม่มีเข็ม นั่นก็คือ Thermage ครับ ตัว Thermage จะทำงานด้วยคลื่นวิทยุความถี่สูงแบบขั้วเดียว หรือ Monopolar RF พลังงานของเขาจะครอบคลุมตั้งแต่ผิวชั้นบนลงไปจนถึงชั้นไขมันเลยครับ โดยจะมีการปล่อยความร้อนลงไปเป็นลักษณะแท่งหรือคอลัมน์ทำให้คอลลาเจนเกิดการหดตัว แล้วก็กระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ ผลที่ได้คือผิวจะเรียบเนียนกระชับขึ้น แล้วก็ยังช่วยสลายไขมันเฉพาะจุดได้ดีด้วย อย่างเช่นการลดเหนียงหรือไขมันใต้คาง โดยที่ไม่ต้องใช้เข็ม ซึ่งจะให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับ Morpheus8 ครับ ทีนี้เรามาสรุปเปรียบเทียบกันอีกทีนะครับ จะเห็นว่าแม้แต่ละเครื่องจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของวิธีการและกลไกการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ใช้คลื่นวิทยุหรือ RF อย่าง Morpheus8 และ Thermage หรือกลุ่มที่ใช้คลื่นอัลตราซาวด์อย่าง Ulthera และ HIFU ทั้งหมดนี้ล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน คือช่วยยกกระชับผิว ลดริ้วรอย แล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิวให้ดูอ่อนเยาว์ขึ้นกว่าเดิมครับคำถามสำคัญคือแล้วเราจะเลือกอะไรดีใช่ไหมครับ หมอจะสรุปให้ฟังแบบนี้ครับ Morpheus8 เนี่ยจะเหมาะมากๆกับคนที่ไม่กลัวเข็ม ทนเจ็บได้ในระดับหนึ่ง และต้องการฟื้นฟูผิวในระดับที่ลึกจริง ๆ หรือคนที่มีปัญหาใบหน้าหรือลำตัวที่หย่อนคล้อยค่อนข้างมากครับ แต่ถ้าหากคนไข้กลัวเข็ม ไม่อยากให้ใบหน้ามีสะเก็ดหรือมีรอยแดงหลังทำ ไม่มีเวลาพักฟื้น หรือต้องการใช้หน้าทันทีหลังทำเลย ก็สามารถเลือกทำเป็น Ulthera HIFU Ultraformer 3 หรือ Thermage แทนได้ครับ เพราะเครื่องเหล่านี้ให้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกับการทำ Morpheus8 ในราคาที่อาจจะถูกกว่าด้วยครับ พูดง่ายๆคือถ้าเรามองเรื่องความสมดุลระหว่างคุณภาพกับราคาแล้ว Ulthera HIFU Ultraformer 3 และ Thermage ก็ยังถือว่าเป็นเครื่องยกกระชับที่มีความคุ้มค่า และได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเลือกใช้เครื่องยกกระชับตัวไหนก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจทำครับ เพื่อให้แพทย์ได้ประเมินปัญหาผิวของเราอย่างละเอียด และช่วยเลือกวิธีที่เหมาะสมกับสภาพผิวและความต้องการของเรามากที่สุด ซึ่งจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีตามที่คนไข้คาดหวังไว้ และปลอดภัยที่สุดครับ มาถึงขั้นตอนสำคัญที่หลายคนอยากรู้กันแล้วนะครับว่าถ้าเราตัดสินใจจะทำ Morpheus8 แล้วเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วขั้นตอนการทำจริง ๆ เป็นแบบไหน เจ็บหรือเปล่า แล้วหลังทำต้องดูแลตัวเองยังไง เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาปังที่สุด วันนี้หมอจะมาอธิบายให้ฟังแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยครับ เริ่มกันที่การเตรียมตัวก่อนทำเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเมื่อมาถึงคลินิก เจ้าหน้าที่จะทำความสะอาดผิวในบริเวณที่เราจะทำหัตถการให้เรียบร้อยก่อนครับ จากนั้นขั้นตอนที่สำคัญมากก็คือการทายาชาครับ เราจะทายาชาทิ้งไว้ประมาณ 30-60 นาที เพื่อให้ยาชาออกฤทธิ์อย่างเต็มที่ ขั้นตอนนี้จะช่วยลดความรู้สึกเจ็บระหว่างทำไปได้เยอะมากเลยครับ พอครบกำหนดเวลาแล้ว ก็จะเช็ดยาชาออก และเตรียมเข้าสู่ขั้นตอนการยิงพลังงานครับผม ในขั้นตอนการทำนะครับ แพทย์จะใช้หัวเครื่อง Morpheus8 ที่มีเข็มขนาดเล็กมากๆ แตะลงบนผิวในบริเวณที่เราต้องการรักษาครับ แล้วก็จะปล่อยพลังงานคลื่นวิทยุลงไปใต้ชั้นผิว ซึ่งระหว่างที่ทำเนี่ยเพื่อช่วยลดความรู้สึกเจ็บ และเพื่อความสบายของคนไข้ เราจะใช้เครื่องเป่าลมเย็นช่วยเป่าไปที่ผิวควบคู่กันไปด้วยครับ ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวครับสำหรับระยะเวลาในการทำก็จะอยู่ที่ประมาณ 30-60 นาทีครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของบริเวณที่ทำและความซับซ้อนของปัญหาผิวของแต่ละคนครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการประคบเย็นอีกครั้งหนึ่ง หรืออาจจะมีการใช้ครีมบำรุงที่ช่วยลดการอักเสบ และลดรอยแดงทาให้ในบริเวณที่ทำครับ ซึ่งหลังทำทันทีอาจจะมีอาการแดงบวม หรือรู้สึกตึงๆที่ผิวเล็กน้อยได้บ้างนะครับ แต่อาการพวกนี้จะค่อยๆลดลงและหายไปเองภายใน 1-2 วันครับ ข้อดีคือสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยไม่ต้องพักฟื้นครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อเรื่องการดูแลตัวเองหลังทำ Morpheus8 นะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะจะส่งผลต่อผลลัพธ์โดยตรงเลย ข้อแรกเลยคือพยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าบ่อยๆครับ โดยเฉพาะการถูแกะเกาหรือนวดหน้าแรงๆในช่วงแรก เพราะอาจจะทำให้เกิดการอักเสบหรือเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ครับ ข้อต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการปกป้องผิวจากแสงแดดครับ ต้องหลีกเลี่ยงการออกแดดจัดๆ และที่สำคัญคือต้องทาครีมกันแดดที่มีค่า SPF สูงๆ เป็นประจำทุกวันนะครับ เพราะผิวหลังทำจะยังบอบบาง การโดนแดดอาจจะกระตุ้นให้เกิดรอยดำได้ง่ายกว่าปกติครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ดูแลผิวในช่วง 1-2 สัปดาห์แรกหลังทำ หมอแนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกรดวิตามิน A กรดวิตามิน C หรือพวกผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวต่างๆ ไปก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการระคายเคืองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ควรหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวแทนครับ โดยเน้นไปที่การใช้มอยเจอไรเซอร์เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ซึ่งจะช่วยเสริมกระบวนการฟื้นฟูผิวให้เป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็ช่วยลดอาการผิวแห้งหรือลอกหลังทำได้ด้วยครับ และอีกอย่างที่ทำได้ง่าย ๆ เลยก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอครับ อย่างน้อยวันละ 1.5 ถึง 2 ลิตร เพื่อช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้นจากภายในครับผม ต่อมาเรามาคุยกันเรื่องผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ แม้ว่า Morpheus8 จะเป็นหัตถการที่ปลอดภัย แต่ก็อาจจะมีผลข้างเคียงเล็กน้อยเกิดขึ้นได้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นอาการชั่วคราว และจะหายไปเองในไม่กี่วันครับ คนไข้ไม่ต้องกังวลไปนะครับ อาการที่พบได้บ่อยก็คือผิวอาจจะมีอาการบวมและแดงเล็กน้อยในบริเวณที่ทำ ซึ่งอาการเหล่านี้มักจะดีขึ้นและหายไปเองภายใน 1-3 วันครับ บางคนอาจจะพบว่ามีสะเก็ดบางๆ เกิดขึ้นบนผิวในช่วง 3-10 วัน หลังทำอันนี้เป็นกระบวนการซ่อมแซมผิวตามปกตินะครับ ห้ามไปแกะหรือเกาเด็ดขาด ต้องปล่อยให้สะเก็ดหลุดลอกออกไปเองครับ นอกจากนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าผิวตึงๆ หรือแห้งกว่าปกติ ก็ให้เน้นทำมอยเจอไรเซอร์บ่อยๆ ได้เลยครับ และเนื่องจากมันเป็นการใช้เข็มขนาดเล็กเจาะลงไปที่ผิว ในบางเคสก็อาจจะมีรอยช้ำหรือรอยเข็มเล็กๆ เกิดขึ้นได้บ้าง ซึ่งรอยพวกนี้ก็จะค่อยๆ จางและหายไปเองใน 3-5 วันครับ โดยทั่วไปแล้วผลข้างเคียงเหล่านี้ถือว่าเป็นอาการปกติที่เกิดจากการกระตุ้นผิวให้สร้างคอลลาเจนใหม่นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครมีอาการผิดปกติที่มันนานกว่าที่หมอได้บอกไป หรือมีอาการรุนแรงขึ้น เช่นบวมมาก แดงมาก หรือรู้สึกเจ็บปวดผิดปกติ ก็ควรจะรีบกลับมาปรึกษาแพทย์ เพื่อรับคำแนะนำและการดูแลที่เหมาะสมทันทีนะครับ ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ครับ มาถึงช่วงท้ายๆของเรื่อง Morpheus8 กันแล้วนะครับ หลายคนคงอยากจะรู้แล้วว่าถ้าเราตัดสินใจทำไปแล้วเนี่ย จะต้องรอนานแค่ไหนกว่าจะเห็นผล แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะอยู่กับเราไปนานเท่าไหร่กันนะครับ สำหรับการทำ Morpheus8 โดยปกติแล้วนะครับ คนไข้จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยครับ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้นเนี่ยจะค่อยๆ แสดงออกมาในช่วงประมาณ 1-2 เดือนหลังทำครับ ผิวจะค่อยๆ ดูกระชับขึ้น เรียบเนียนขึ้น และจะเห็นผลลัพธ์แบบเต็มที่ที่สุดเลยนะครับ ก็คือในช่วงประมาณ 3 เดือนหลังจากทำครับ ที่ต้องใช้เวลาก็เพราะว่าหัวใจหลักของการทำงานของ Morpheus8 คือการกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินขึ้นมาใหม่ ซึ่งกระบวนการทางธรรมชาตินี้ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูและสร้างโครงสร้างผิวขึ้นมาใหม่ครับ มันไม่ใช่การเห็นผลแบบทันทีทันใดเหมือนการฉีดฟิลเลอร์นะครับ แต่เป็นการฟื้นฟูผิวจากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริงครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าอยากให้ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยมันอยู่กับเราไปนานๆ ต้องทำกี่ครั้ง คำแนะนำโดยทั่วไปนะครับคือการทำต่อเนื่องอย่างน้อย 2-3 ครั้งครับ โดยจะเว้นระยะห่างในแต่ละครั้งประมาณ 4-6 สัปดาห์ เพื่อให้ผิวได้มีเวลาพักและฟื้นฟูตัวเองอย่างเต็มที่ครับ การทำต่อเนื่องแบบนี้จะช่วยให้ผลลัพธ์อยู่ได้ยาวนานถึง 1 ปีเลยทีเดียวครับ ซึ่งแน่นอนว่าจำนวนครั้งที่ต้องทำจริงๆเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะครับ มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวเดิมของคนไข้เลยครับ บางคนอาจจะมีปัญหาผิวหย่อนคล้อยมาก หรือมีริ้วรอยลึก ก็อาจจะต้องทำจำนวนครั้งที่มากกว่าคนที่เพิ่งเริ่มมีปัญหาครับ ตรงนี้เนี่ยคุณหมอจะเป็นผู้ประเมินตามความเหมาะสมและความต้องการของคนไข้เป็นรายบุคคลไปครับผม และมาถึงเรื่องสำคัญที่ทุกคนรอคอยเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือว่าราคาในการทำ Morpheus8 นั่นเองครับ ต้องบอกก่อนว่าราคาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละคลินิกนะครับ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเลย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่เราต้องการจะทำจำนวนช็อตที่ใช้ หรือว่าระดับปัญหาผิวของคนไข้เอง แต่โดยทั่วไปแล้วนะครับ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทขึ้นไปครับ ซึ่งราคานี้จะเป็นราคาต่อหัวทิปต่อการทำหนึ่งครั้งนะครับ ที่สำคัญคือหัวทิปเนี่ยเป็นแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ไม่มีการนำกลับมาใช้ซ้ำเพื่อความสะอาด และปลอดภัยสูงสุดของคนไข้ครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัตถการที่มีราคาสูงกว่าเครื่องยกกระชับอื่นๆในท้องตลาดอยู่พอสมควรเลยครับผม เอาละครับเดินทางมาถึงบทสรุปของเรื่องราว Morpheus8 กันแล้วนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่หมอได้เล่าให้ฟังมาตั้งแต่ต้น จะเห็นได้ว่า Morpheus8 เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมเครื่องยกกระชับที่น่าสนใจมากๆเลยครับ มีจุดเด่นในเรื่องของการยกกระชับผิว ลดริ้วรอย ช่วยสร้างกรอบหน้าให้คมชัดขึ้น แล้วก็ได้ทั้งเรื่องงานผิวที่ดีขึ้น และยังช่วยลดไขมันสะสมไปพร้อมๆกันด้วย แต่แน่นอนครับว่าผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมขนาดนี้ ก็ต้องแลกมากับความรู้สึกเจ็บในระหว่างทำที่มากกว่าเครื่องอื่นๆ รวมถึงราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าด้วยครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครอยากจะยกกระชับผิวที่ให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกัน แต่ต้องการความคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่า หรืออาจจะกลัวเข็ม ไม่สะดวกที่จะมีรอยแดงบนใบหน้าหลังทำก็ยังมีทางเลือกอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ulthera HIFU Ultraformer 3 HIFU Ultraformer MPT หรือว่า Thermage ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้ก็มีหลักการทำงานที่ช่วยยกกระชับผิว สลายไขมัน และบำรุงผิวได้คล้ายคลึงกัน ในราคาที่เข้าถึงง่ายกว่าครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเลือกทำหัตถการไหนก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดรอบคอบ อ่านรีวิวเยอะๆ รวมถึงการเข้าไปปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรง เพื่อประเมินสภาพผิว ปัญหาที่เรากังวล และผลลัพธ์ที่เราคาดหวังครับ เพื่อให้การตัดสินใจดูแลผิวพรรณของเราในครั้งนี้เป็นไปด้วยความมั่นใจ และปลอดภัยที่สุดสำหรับตัวเราเองนะครับ